นะครับ ร่วงจากราคาก่อนหน้านี้นะครับ 16 บาทลงมาเหลือณวันนี้นะครับก็คือ 2 บาทนะครับ เกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดปกติ เอ๊ะ มีการฉ้อโกงหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆง่ายๆนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่า O2O ทำอะไร O2O ย่อมาจากบริษัท One One to One นะครับทำหลักๆก็คือทำเกี่ยวกับ call center นะครับ เป็นการให้บริการข้อมูล call center เป็นแบบ outsource ก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะไปเอา Product ของเราเนี่ยสมมติเรามี Product หนึ่งเราไปให้เขาช่วยในการตอบคำถาม เราไม่ต้องตั้งศูนย์ call center เองก็ได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำมาเป็นหลายปีแล้วนะครับ 10 ปี แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็มีการทำธุรกิจใหม่ก็คือการทำจักรยานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ e-sport นะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยราคาหุ้นเขาก็อยู่ที่ประมาณนั้นแหละ2บาทกว่าๆแล้วก็ 2 ปีก่อนนะครับ ก็มีการ ลากราคากัน มีนักลงทุนเข้ามาลากราคาไปจนสูงถึงขั้นประมาณสัก 23 บาทเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห คือขึ้นแบบไม่รู้กี่เด้งเลยนะครับ แล้วก็ซื้อขายซื้อขายนะครับปุ๊บปุ๊บตกลงมาอยู่ที่ประมาณ 16 บาท นะครับ ซึ่ง จุดพีคของมันก็คือตรงนี้นะครับ คือถ้าไปดูงบการเงินของเขาเนี่ย ก็มีคนมาถามผมว่า เอ๊ะ เขาโกงเหรอเขาขาดทุนหรืออะไรเหรอ คือถ้าไปดูงบการเงินของเขาเนี่ย ก็ต้องไปตรงมา ไม่ได้ดูมีอะไรนั่งใส คือมีขาดทุนอ่ะช่วงโควิดก็ขาดทุน ช่วงฟื้นมาก็กำไรปีก่อนอันนี้ปีก่อนแล้วก็มาปีก่อนหน้านี้ก็ขาดทุนนะครับ ก็บริษัทก็จะเป็นทรงๆอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ ทำให้ราคาหุ้นนะครับ fall 6 วันเอ้ย fall 6 ครั้งใน 8 วัน สาเหตุที่มัน fall คืออะไรครับ อธิบายคนนี้ครับ คือตลาดทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่า ในการขายวันนั้นเนี่ยราคาเนี่ยจะได้ต่ำกว่าไม่เกิน 30% เพราะว่าการผู้ลงทุนนะครับ เห็นคนอื่นเทขายปุ๊บตัวเอง panic แล้วรีบไปเทขายเพื่อ cut loss ซึ่ง นักลงทุนอาจ จะขาดทุนนะครับ เขาก็เลยตั้งฟอร์ไว้ แต่ปรากฏว่าพอเปิดฟอร์พอเปิดมาปุ๊บ วันแรกก็ฟอร์วันที่ 2 ก็ฟอร์ฟอร์ฟอร์จนจากราคาหุ้นประมาณ 16 บาทเนี่ยหรืออยู่ที่ 2 บาท นะครับณวันนี้ก็เท่ากับเงินคุณหายไปมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ มันเกิดอย่างนี้ครับ มันเกิดว่าก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงประมาณเดือนพฤษภา OTO เนี่ยเขาไปออก warrant คือเพิ่มทุนอ่ะจุดประสงค์คือต้องการเพิ่มทุนทำอะไรบางอย่างนะครับ ชื่อว่า OTO W1 warrant นะครับ พอออกปุ๊บเนี่ยวิธีการหลักการออก warrant ก็คือการที่ คุณซื้อสิทธิ์ในการแปลงหุ้นนะครับ พูดง่ายๆคือคุณยังไม่ได้หุ้นนะ คุณซื้อสิทธิ์ในการแปลงหุ้น เขาก็ออกมาประมาณ 6 บาทกว่าๆประมาณ 6.8 นะครับ บาท แล้วก็ถ้าคุณมีสิทธิ์ในการแปลง warrant แล้วเนี่ยเขาจะ เสียค่าแปลง 3 บาทนะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับคุณซื้อสิทธิ์มา 6.8 แล้วคุณก็ต้องการได้หุ้น OTO เนี่ยคุณก็ไปบวกอีก 3 บาท ก็จะกลายเป็นประมาณ 9.8 บาท ทีนี้นักลงทุนเนี่ย ที่คิดว่าหมู ก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ย มัน 9 บาทกว่านี่ว่าแต่ราคาหุ้นตอนนี้มัน 16 บาท นะครับ ยังไงเนี่ยซื้อใบแสดงใบสำคัญแสดงสิทธิ์ warrant แล้วก็มาแปลงเอา9 บาทกว่าก็คุ้ม พอแปลงได้เสร็จปุ๊บก็รีบเทขาย นะครับ นั่นแหละครับความวัวมันก็เลยเกิดขึ้นก็เลยเกิดอารมณ์ที่แบบเฮ้ยแล้วเอาจริงๆเนี่ย ไอ้มูลค่าหุ้นของ OTO เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ อันนี้คือราคาพื้นฐานใช่ไหมมันควรจะเป็นนี้ไอ้ที่ราคาที่มันลอยไป 23-24 บาทเมื่อก่อนเนี่ยมันคือเป็นราคาปั่นเหรอ นะครับยิ่งพอออก warrant แล้วตีมูลค่าอย่างเงี้ยมันยิ่งชัดนะครับ ประจวบกับมีข่าวว่า CEO ลาออกอีก เขาเลยไปกันใหญ่นะครับทีนี้เกิดอะไรขึ้นคนที่มีหุ้นอยู่ 16 บาทเนี่ยเขาดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าเดี๋ยวแม่งมีการมาแปลง warrant เนี่ยมันจะเกิด dilution effect เกิดขึ้นนะครับก็คือการเจือจางของหุ้นแล้วกันเขาก็รีบเทขายสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อ่ะเหมือนเป็นผมเนี่ยผมก็รีบเทขาย นะครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวไอ้กลุ่มที่มันแปลง warrant มาเนี่ยในต้นทุน 9 บาทกว่ามันจะถูกกว่าเรา มันมาเทขายแย่งเรานะครับเขาก็รีบเทขายราคามันก็เลยดิ่ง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 ลงมานะครับจนสุดท้ายตอนนี้เป็น 2 บาท แล้วถามหน่อยว่า คนที่ไปซื้อ W1 Warrant ใบแสดงสิทธิ์แค่ 6 บาทกว่า คุณก็ขาดทุนแล้วนะครับนี่ถ้าคุณจะกัดฟันแปลงไปอีก 3 บาทไปเป็น 9 บาทกว่าตามแผนของแรกคุณก็ยิ่งดอยไปกันใหญ่เลยนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงราคาของ OTO เนี่ยที่ร่วง 6 วันติดแบบฟุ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 บนะครับ เป็น6 ฟอร์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ช่วงนี้มีข่าวหุ้นแบบนี้ให้เรารู้สึก แปลกๆหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับ OTO เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของกลไกของด้านราคามากกว่านะครับที่ถ้าเกิดบอกแล้วก็อาจจะเหมือนมีการ ทำราคากันมาได้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับจนมาถึงจุดตรงนี้ก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้อันนี้ผมอัดวันที่25 มิถุนายน 2566 นะครับไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เปิดมาจะร่วงลงไปกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับก็ต้องรอติดตามดูนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับให้คนที่คุณรักนะครับผมนิชนา ขีดทองคำพยายามเอาสิ่งดีๆแบบนี้มาเล่าให้คุณฟังในภาษาการเงินที่ง่ายๆเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังพี่คุยให้น้องฟังเป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณตาคุณยายฟังนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ